มาดูเครื่องเสียงนี่ในงานสังฆกรรมวัดนารายบุรินทร์ครับ โอ้ วันนี้เจอหน้าทองครับ ชอบมากเลย
สอง สาม สี่
โอ้ ไฟกระพริบอย่างดีเลยหน้าทอง
ไอ้ตัวหนึ่งไม่ดัง
เจอไอ้เครื่องที่ผมชอบที่สุดนะครับ หน้าทอง 6 แท่น โอ้ ชอบมากเลยนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เครื่องก็เทสไมค์นะครับตอนนี้
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ โหล
นี่นะครับ มาเจอเครื่องที่ผมชอบ ที่ผมชอบมากเลยหน้าทอง
หนึ่ง สอง
ที่สุดในโลก
หนึ่ง สอง สาม สี่ โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหล หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
โอ้ เจอหน้าทองอะไร
หนึ่ง สอง สาม
ยอดที่สุดในโลกครับหน้าทอง
อีกตัวหนึ่งไม่ดัง
หนึ่ง สอง
เนี่ยเครื่องปั่นไฟแบบอนาล็อกนะครับ ไม่ใช่เครื่องรางปลั๊ก
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ เลยเกียร์จะนับ นี่ครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบมากหน้าทองครับ เครื่องเสียงอมตะนะครับ ผ่านไปกี่ปีมันก็ดูมีเสน่ห์ครับหน้าทอง
หนึ่ง สอง สาม สี่
กำลังเทสไมค์อยู่นะครับตอนนี้ นี่ในงานลงปาฏิโมกข์วัดนารายบุรินทร์ครับ คณะสงฆ์อำเภอเมืองสุรินทร์ เดี๋ยวจะพาไปดูลำโพงนะครับ
ทดสอบ ทดสอบ ลำโพง
ว้า ลำโพงเขา
ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหล โหล
นี่ก็จะเป็นแบบ
ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
แบบยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ ข้างหลังเนี่ย นี่เขาครอบไว้ฮะ มองไม่เห็นนะครับ